เอาละสิ ดราม่ากันเองครับแบบนี้ร้องระทมทั้งประเทศเกาหลีใต้ช็อกแพ้อีกแล้วสื่อใหญ่เกาหลีรายงานไม่เชื่อแน่ๆว่าจะอยู่รอดใน vnl ครั้งต่อไปแม้จะเหลือการแข่งขันอีกสองนัดส่วนวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเอายังไงกันดีคืนนี้ตีสี่ตบอีกแล้วสามนัดที่เหลือต้องมีหนึ่งชัยชนะคาดอยู่รอดแน่ๆ vnl ครั้งหน้าส่วนข้อมูลสถิติก่อนเกมการแข่งขันนัดพบกับทีมชาติเยอรมันวันนี้มาติดตามกันได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามกันก่อนเลยครับโอ้โหเกาหลีครับทุกท่านฮะแพ้ญี่ปุ่นขาดลอยครับศูนย์ต่อสามทั้งๆที่บางเซตเนี่ยเล่นค่อนข้างดีนะครับแต่มันดีไม่พอครับต้องบอกเลยครับว่าเจอของแข็งอย่างญี่ปุ่นแล้วเล่นในบ้านเขาด้วยเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าจบไม่สวยละครับในขณะที่สื่อเกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าตีข่าวนี้ดราม่ากันเองแล้วนะครับบอกว่าเป็นความล้มเหลวสุดๆนะครับมีเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เกาหลีเนี่ยจะพลิกสถานการณ์เอาชนะญี่ปุ่นได้ซึ่งสุดท้ายมันไม่เพียงพอแหละครับเจอญี่ปุ่นเนี่ยสอยเข้าไปนะครับทั้งเซตหนึ่งเซตสองแล้วก็เซตสามนะครับเรียกได้ว่าปิดจ็อบไปแบบไม่ยากเย็นแหละครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นะครับห่างสี่แต้ม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด เอาจริงเกาหลีนี่เกือบจะชนะเกือบจะได้แต่พลาดในจังหวะช่วงท้ายเหมือนญี่ปุ่นเพิ่งมาเร่งช่วงท้ายแบบเร่งแบบสุดๆนะครับแล้วก็แพ้ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า จากนำอยู่สามแต้มอะครับเกาหลีใต้โดนพลิกแซง หกถึงเจ็ด แต้มเลยทีเดียวแบบปูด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 โอ้โหเป็นแบบนี้ใครก็ร้องครับจะชนะอยู่แล้วแต่โดนแซงทีเดียว หกถึงเจ็ด แต้มช็อกเลยแบบนี้ฮะสุดท้ายกลายเป็นทีมที่ย่อยยับพ่ายกลับไป สามต่อศูนย์ เซตแบบชนิดที่ว่าระทมกันอีกแล้วครับแพ้ทุกนัดเลยครับตอนนี้เกาหลีใต้แต่ฟอร์มอะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะสื่ออย่างเกาหลีใต้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดารึมหรือว่าโอลิมปิกก็แล้วแต่เนี่ยก็รายงานตรงกันว่านี่คือความล้มเหลวของทีมชาติเกาหลีใต้ซึ่งแน่นอนแหละครับถึงแม้ว่าเกือบจะชนะแต่มันไม่ชนะในเซตนะครับแล้วที่สำคัญทั้งทีมชาติไทยและเซอร์เบียคือคู่แข่งตัวฉกาจในการอยู่รอดของพวกเขาซึ่งสื่อเกาหลีเนี่ยยังมองนะครับว่าการชนะนัดหนึ่งเนี่ยพอมาดูแล้วเนี่ยอย่างเกมที่เหลืออยู่ของไทยนะครับในการเจอกับเยอรมันโดมินิกันแคนาดาเนี่ยเขามองว่าโอกาสของเขาก็ยังไม่มากพอถ้าชนะแค่เกมเดียวเพราะมันจะมีเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆเป็นองค์ประกอบปัจจัยนะครับถ้าหากว่าตัวเลขชนะเท่ากันนะครับตัวจำนวนเซตอะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าเขาน่าจะเสียหายสู้ไทยไม่ได้นะครับและที่สำคัญ ถึงจะชนะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนัดแต่คาดว่าน่าจะไม่พอในการอยู่รอดของเกาหลีใต้นั่นเองนะครับคือต้องการอยู่รอดเนี่ยแบบปลอดภัยต้องชนะถึงสองเกมแล้วสองเกมที่เหลือเนี่ยต้องบอกว่าเจอกับบัลแกเรียเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโอ้โหเกาหลีจะสามารถเก็บทั้งสองเกมนี้ได้จริงๆใช่ไหมเอาแค่เกมเดียวก่อนดีกว่านะครับถ้าสองเกมเนี่ยยังยากมากๆนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดของเกาหลีวันนี้เนี่ยนะโซวีครับสิบสี่แต้มแล้วก็แซยังสิบแต้มรวมไปถึงไดยองหกแต้มนะครับก็ไม่ได้ดีอะไรมากเพราะว่าญี่ปุ่นโคตรโหดจริงๆครับวาดะเนี่ยสิบแปดโยชิโนะสิบเจ็ดอากิโมโตะสิบเอ็ดเนี่ยครับคูณแบบทวีคูณเลยครับซึ่งก็นั่นแหละครับไม่ว่าเกาหลีจะพยายามอย่างไรก็แล้วแต่ครับไม่สามารถที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้แม้แต่เซตเดียวเลยนะก็เห็นอยู่ว่าพยายามแต่ญี่ปุ่นนี่ไม่ปล่อยจริงๆนะอ่ะเราไปต่อกันที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบในตารางแล้วเนี่ยนะครับเกาหลีใต้เป็นทีมเดียวที่ลงสนามสองนัดแล้วแพ้ทั้งสองนัดในสนามสามนะครับก็คือแพ้โปแลนด์แล้วก็แพ้ญี่ปุ่น ส่วนทางด้านของเซอร์เบียเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องลุ้นหลังจากชนะเช็คไปเนาะแล้วถ้าเจอกับอิตาลีไม่น่ารอดนะครับนะครับก็ต้องบอกว่ายากแล้วก็เบลเยียมแล้วก็ตุรกีขณะที่ไทยเองเนี่ยเดี๋ยวตีสี่ตีอีกแล้วเร็วเหลือเกินนะครับเจอเยอรมันแล้วก็โดมินิกันแล้วก็แคนาดานะสุดท้ายขณะที่แคนาดาจีนสหรัฐอเมริกาแล้วก็ไทยนะครับคือถ้ามาพรีวิวกันเนี่ยของสาวไทยเราก็ต้องบอกนะต้องอ้างอิงจากเกมนัดที่แล้วเนี่ยที่เจอกับอเมริกาในช่วงเช้าเนี่ยนะครับก็โค้ชออสผมเห็นแล้วแหละว่าพยายามจะแก้พยายามจะเปลี่ยนพยายามจะปรับนะคือเห็นว่านักกีฬาเริ่มหมดหรือว่าจังหวะมันตันๆเนี่ยมันไม่สามารถไปได้เครื่องมันช้าแล้วจากสามเซตแรกที่โหมใช้แรงอย่างหนักเนี่ยพอมาเซตสุดท้ายโค้ชออสบอกว่ามันมันต้องเปลี่ยนมันต้องปรับนะครับแต่เสียดายวันนี้เราล่างทองไม่สุดคือบีมมาล่างทองจริงดีจริงนะครับแต่ว่าอย่างโมเมอย่างเงี้ยจริงๆดีกว่านี้ไงนะครับแล้วเพียวควรจะใช้งานได้บ้างกลับกลายเป็นไม่ใช้เลยเพราะมันใช้แล้วเกิดปัญหาเรื่องของความมั่นใจนะครับวิมลรัตน์จริงๆก็ดีกว่านี้พรพันธ์ครับก็โอเคช่วยได้เยอะแล้วก็ปิยนุชคือต้องบอกว่ามันยังไม่เข้าล็อกแบบ top form พร้อมกันคือถ้ามันเป็นแบบนั้นได้ผมมองว่าทีมชาติไทยของเราก็จะมีโอกาสเอาชนะในเกมที่ผ่านมาได้แล้วก็รวมไปถึงเกมกับเยอรมันแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ดูจากสถิติก่อนแล้วกันนะครับในการอ้างอิงห้านัดหลังสุดทีมชาติไทยครับห้านัดหลังสุดเนี่ยทีมชาติของเราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะครับแต่ว่าสามารถเก็บเซตได้แล้วกันเก็บได้ถึงห้าเซตจากห้าเกมหลังสุดนะครับโดยการเก็บหนึ่งเซตจากสหรัฐอเมริกาเก็บสองเซตจากบัลแกเรียแล้วก็เก็บอีกสองเซตในการเจอกับญี่ปุ่นนะครับอันนี้ถือว่าโอเคอย่างน้อยมีเซตล่ะนะครับทีมชาติเยอรมันครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะถึงสามเลยนะครับชนะแคนาดา นะครับแล้วก็ชนะทางด้านของเซอร์เบียแล้วก็ชนะฝรั่งเศสอันเนี้ยเยอรมันชนะสามแพ้สองนะครับส่วนสถิติในการเจอกับทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่าครับสถิติเจอทีมชาติไทยเนี่ยห้าครั้งหลังสุดนะครับครั้งล่าสุดเลยเนี่ยเราแพ้ไป สามศูนย์ นะครับ vnl ครั้งที่แล้วโอลิมปิกรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับแพ้เละ สามศูนย์ แล้วก็ vnl สองพันยี่สิบสาม ก็แพ้ สามหนึ่ง นะครับส่วนชิงแชมป์โลกนะครับเมื่อเดือนหกปีหกห้าก็แพ้ สามหนึ่ง แต่ถ้าย้อนไปไทยชนะเยอรมันเนี่ยคือ สิบสอง มิถุนายน นะครับในปี สองห้าหกสี่ ย้อนไปกี่ปีล่ะหลายปีอยู่สี่ปีนะครับกว่าเราจะชนะเขาได้ตอนนั้นเราชนะไปสามตอนหนึ่งเซตนะครับแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละปีนักกีฬาก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับแต่เกร็ดข้อมูลที่น่าสนใจทีมชาติไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ลุ้นหนีตกชั้นโดยตอนนี้ถ้าหากว่าเก็บอีกหนึ่งชัยชนะจะกดดันทีมอื่นทั้งหมดแหละครับที่ยังไม่ได้มีชัยชนะถึงสองเกม เยอรมันมีอันดับโลกสูงกว่าไทยนะครับตอนนี้อยู่อันดับสิบสองของโลกครับและมีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอกว่าใน vnl สองพันยี่สิบห้า โดยชนะห้าจากเก้านัดขณะที่พิมพิชยากกรำคือผู้เล่นที่เราเรียกได้ว่า เดอะแบก แล้วกันนะแบกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะแล้วก็เป็นตัวทำแต้มให้กับทีมชาติไทยเป็นเกาะเป็นกำขณะที่ลีน่าอัลไมเออร์ของเยอรมันเป็นตัวตบที่อันตรายและต้องจับตาดูให้ดีซึ่งทีมชาติไทยครับต้องจัดการกับการบล็อกให้ได้ต้องเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้หลังจากผิดพลาดมาเยอะแล้วก็เรื่องของการเสิร์ฟถ้าเสิร์ฟไม่เสียเนี่ยนะครับยังไงเราก็ไม่ได้แพ้สหรัฐอเมริกาไปเสิร์ฟเสียหลายลูกพอสมควรเลยเนี่ยนะครับคือจากสถิติที่มันออกมาเนี่ยเสิร์ฟนะเอ่อโมเมเสิร์ฟเสียไปถึงสี่ครั้งคนเดียวนะแล้วรวมกับคนอื่นอีกเนี่ยเป็นสิบเลยอะนะครับวลิศลาหนึ่งครั้งนะครับยูฟ่าหนึ่งนะครับธนัชชาสี่นี่เป็นหกแล้วหกเสร็จเนี่ยนะครับทัดดาวสองเป็นแปดนะครับศศิภาพรอีกหนึ่งเป็นเก้าพิมพิชยาอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็วิมลรัตน์อีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอันนี้คือจากเสิร์ฟเนี่ยครับโอ้โหจะสิบห้าแต้มอยู่แล้วอีกนิดเดียว ก็ต้องบอกว่าสาวไทยของเราต้องยกระดับให้ได้แล้วก็พยายามที่จะเคี่ยวมากกว่าเดิมนะแล้วเกมกับเยอรมันเนี่ยไม่ใช่เราไม่มีโอกาสนะครับเราก็มีโอกาสชนะแต่ว่าขอให้ทุกคนเนี่ย ใส่สุดใส่เต็มที่รับรองผลของการใส่สุดใส่เต็มที่น่าสนใจเสมอนะครับและก็ถ้าจะให้วิเคราะห์ทีมชาติไทยเนี่ยความท้าทายในนัดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเยอรมันมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งทั้งเกมรุกเกมรับโดยเฉพาะการบล็อกนะครับที่เป็นจุดเด่นของทีมแต่ไทยก็มีจุดแข็งในการเล่นบอลเร็วเพราะว่าทางโค้ชเหมือนมีพายกระซิบหรือว่าทีมงานมีกระซิบมาแล้วว่าเจอแน่บอลเร็วแล้วก็ความคล่องตัวในแดนหลังซึ่งอาจจะสร้างโอกาสในการทำคะแนนหากเซตบอลได้แม่นยำนะครับแต่ซึ่งผมว่าเรื่องเซตผมไม่กลัวหรอกกลัวบอลแรกมากกว่านะครับแล้วก็เพียวเนี่ยถ้าหากว่าคืนความมั่นใจมาได้น่าจะมาช่วยเพื่อนได้บ้างนะครับแต่ตอนนี้ต้องทำยังไงก็ได้ให้ฟอร์ม comeback กลับมาแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คงจะต้องใช้ คนที่มีศักยภาพแล้วก็มีความมั่นใจมากที่สุดณเวลานี้นั่นเองนะครับส่วนเยอรมันมีลีน่าอัลไมเออร์แล้วก็แคมิล่าไวเซลนะครับซึ่งจะเป็นตัวทีเด็ดที่ขาดให้กับทีมชาติเยอรมันแต่ว่าเกมล่าสุดเจอกับแคนาดาเนี่ยอัลไมเออร์ทำไปยี่สิบหกแต้มนะครับบ้าบอนะครับแล้วก็สติงรอดนะครับสิบสี่แต้มไวเซลอย่างที่บอกไปสิบเอ็ดแต้มนะครับก็เยอะๆกันทุกคนแหละครับไม่เป็นไรเราก็มีหน้าที่สู้ก็สู้แค่ขาดใจแล้วก็ทำสร้างปาฏิหาริย์ให้ได้แล้วก็เรียกความมั่นใจแล้วก็ออกไปแสดงศักยภาพนั่นเองนะครับหวังว่าเราจะชนะเยอรมันได้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ